ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมเทรนเนอร์เพชรจาก Better Fitness นะครับ และก็ทีมงานของ Better เราก็คือพี่เฟิร์สนั่นเองครับผม พบกับเราในรายการ Better Therapy ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ วันนี้นะครับเรามีเคสนะครับ ก็คือพี่เฟิร์สของเรานั่นเองนะครับ เกิดการปวดขอบสะบัก ปวด rhomboid หรือที่เขาเรียกว่าสะบักจมนั่นเองครับ ก็อาการเป็นไงเดี๋ยวสอบถามพี่เฟิร์สก่อนนะครับ
ครับผมอาการนะครับผมก็ปวดหลังครับผมปวดหลังแล้วก็ลามมาตรงช่วงแถวสะบักก็คือช่วงนี้นะครับช่วงประมาณนี้นี่ครับนี่เบื้องต้นลามมากปวดหัวมากตอนนี้
ก็สะบักจมนะครับ สาเหตุเกิดจากการนั่งทำงานหรือทำกิจกรรมต่างๆ ซ้ำๆนะครับ คล้ายๆกับอาการออฟฟิศซินโดรมนะครับ แต่มันจะอยู่ต่ำกว่าช่วง trap ลงมานะครับ ก็คือตำแหน่ง rhomboid ตึงตัวนะครับ เกิดการใช้งานยืดหดได้ไม่ดีนั่นเองครับ และจะปวดนะครับ ขยับก็ปวดนะครับ หรือว่าทำกิจกรรมต่างๆ รู้สึกไม่เต็มที่และไม่กระฉับกระเฉงนั่นเองครับ ก็เราจะมีวิธีการแก้ง่ายๆครับ เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ก็นะครับขั้นแรกนะครับคลายกล้ามเนื้อนะครับ ลง oil หรือลงโลชั่นไปนะครับ รอบบริเวณขอบสะบัก หรือช่วง rhomboid คือช่วงนี้นะครับ นี่ช่วงนี้ เราจะไม่แตะไปถึงกระดูกนะครับ ช่วงกระดูกสันหลังจะอยู่แนวนี้นะครับ ก็ไล่ไปครับ ช้าๆ ตามแนวนะครับ แนวนี้ขึ้นไป ไล่ประมาณ สามถึงหก ครั้งนะครับ และเช็คนะครับ อาการของคนที่เป็นสะบักจมหรือว่าปวดช่วงรอมบอยเยอะนะครับ กล้ามเนื้อจะเกิดการเกาะตัวกันนะครับ เกาะตัวเวลาขยับช่วงมัดแบบนี้นะครับ มันจะขยับได้น้อยก็หลังจากที่เราคลายกล้ามเนื้อเบื้องต้นเสร็จแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับ มือข้างหนึ่งครับ เราจะจับช่วงไหล่แบบนี้ครับ ข้างที่สองนะครับ จะเล็งขอบสะบักแล้วกดไปลึกนิดนึงครับ แบบนี้ มือซ้ายดัน มือขวากดลง ผ่อนครับ ขยับจอยไปครับ บางตำแหน่งจะเจ็บนิดนึงครับ แล้วก็มาทางฝั่งเทเลสเช่นเดียวกันครับ กดขยับขึ้นไปข้างบน เจ็บนิดนึงนะครับ กด มาเช็คดูอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ นอนตะแคงครับผม นอนตะแคงหันหน้ามาทางนี้นะครับ ต่อไปนะครับ งอเข่ามาฝั่งนี้ ต่อไปนะครับ เราจะทำการเปิดสะบักก็คือช่วงนี้นะครับ ให้มือพาดไว้ที่ศอกวางไว้นะครับ ข้างนี้นะครับ ล็อกช่วงขอบสะบักแบบนี้นะครับ ล็อกแล้วขยับจอยนะครับ ขยับจอยขึ้นลง ขึ้นลงแบบนี้นะครับ แล้วก็ ตำแหน่งล็อกขอบสะบักแบบนี้ครับ แล้วก็ให้หมุน จากวางไว้ไม่ต้องเกร็ง หมุนแบบนี้นะครับ หมุนนะครับ นะครับ เปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมา เปิดขึ้นมานะครับ นะครับ แล้วก็เช็คอีกครั้งนึง วางไว้เฉยๆ จากนี้ครับ นี่ครับ จะล็อกไว้เห็นไหม ตำแหน่งขอบสะบักนะครับ ล็อกไว้แล้วก็ขยับ ขึ้นลง ขึ้นลง หมุนนะครับ ตามจอยสะบัก แบบที่เราเปิดไปเมื่อกี้ ตามจอยสะบักหมุนกลับ แล้วก็เช็คอีกครั้งหนึ่งครับ นี่ครับ มันจะนิ่มไปเลยครับ ว่าเป็นเหมือนใกล้เคียงกับพังผืดหรือพวกสิ่งต่างๆที่ทำแบบว่าให้สะบักมันเกาะตัวกับรอมบอยครับ ก็คือกระดูกสันหลัง กับขอบสะบักมันเกาะตัวกันแบบนี้ มันทำให้เกิดอาการตึงเยอะ มันก็เลยปวดเมื่อยเอง พอเราคลายให้มันกลับมาแบบเดิม แบบอย่างนี้นะครับ มันก็เลยไม่ค่อยปวดนะครับ สามารถช่วยบรรเทาอาการปวด หรือว่าสามารถทำให้หายปวดเลยก็เป็นได้นะครับ อยู่ที่อาการของคนว่าเป็นเยอะหรือเป็นน้อยนะครับ ในช่วงนี้ ก็หลังจากที่นวดไปเป็นยังไงบ้างครับผม
ก็ <laughs> ก็รู้สึกว่าไอ้ตรงหลังหรือตรงสะบักนะครับผมที่มันตึงหรือมันปวดเนี่ยมันผ่อนคลายมากขึ้นและแบบว่ามันไม่ได้ตึงมากเหมือนก่อนนวดแล้วครับ ก็ดีขึ้น
ก็สรุปง่ายๆนะครับ ก็คือกล้ามเนื้อเกิดการคลายตัวนะครับ ทำให้ เรานะครับเกิดการผ่อนคลายมากขึ้นนะครับ แค่นั้นเองหลักการง่ายๆครับผม ถ้ากล้ามเนื้อตึงตัวเยอะครับ เราก็จะรู้สึกทำอะไรก็จะเจ็บนะครับ ขยับนิดนึงก็จะปวด ขยับใช้งานได้ไม่เต็มที่นะครับ และถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราชาว Better นะครับ สำหรับวันนี้ไม่ใช่แค่ความฟิตแต่ชีวิตต้อง Better เจอกัน อี พี ถัดไปครับ สวัสดีครับ